สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดที่นำมาให้รับชมวันนี้คือมีดของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองครับ ตอนนี้ผมมีเล่มเดียวนะครับ ความยาวด้ามรวมฝัก 10 นิ้ว ใบ 6 นิ้ว เก่าแก่แล้วก็สวยงามมากๆ ใครที่กำลังมองหามีดของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลือง ตอนนี้ยังมีแบ่งปัน1เล่มนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดที่อายุเก่าแก่มากๆครับ ตั้งแต่ปี 2430 ถึง 2450 นะครับ คือระยะเวลาการสร้างของมีดรุ่นนี้ มีดหมอหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองหายากมากครับ นานๆจะเจอสักเล่มหนึ่ง สวยงามมากเลยครับ เหล็กเก่าสวย มีดแท้ดูง่าย ลายโพครึ่งใบครับ ใบมีดเขาก็จะสลักชื่อว่าหลวงพ่อเงินไว้ บางท่านจำสับสน คิดว่าเป็นมีดของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้วยซ้ำ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลือง มีสวยงามมาก เก่าแก่ ทุกคนดูบริเวณข้างนะครับ ตรงนี้ก็มวลสารแน่นๆ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสยังไงผมลง YouTube ไปแล้วทุกคนไปลองซูมดูกันได้นะครับ หรือถ้าอยากได้รูปภาพชัดๆเพิ่มเติม รบกวนแอดไลน์มาขอได้ครับ รวมถึงการสอบถามราคาก็แอดไลน์มาสอบถามได้เหมือนกัน หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ ไม่สะดวกตอบผ่าน Facebook ผ่าน YouTube และ Facebook นะครับ เพราะว่า Facebook ผมไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็ YouTube มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ เวลาตอบความคิดเห็นอะไรไป แนะนำว่าถ้าอยากคุยกันแบบส่วนตัวก็โทรมาหรือไม่ก็ไลน์มาดีกว่านะครับ รายละเอียดใต้คลิป สวยมากครับเล่มนี้ ด้ามไม้ฝักไม้ ราคาพอแบ่งปันนะครับ เก่าแก่สวยงาม บริเวณฝักมีดจะทำมาจากไม้นะครับ มีน้ำหนักเบามาก แล้วก็รัดทองเหลืองไว้ให้ด้วย ทองเหลืองหรือบางคนเรียกว่าทองฝาบาท มีดเล่มนี้เจ้าของเก่าเก็บรักษาไว้ได้อย่างดีครับ บางคนจะคิดว่าดูไม่เก่าแต่จริงๆแล้วถ้าทุกคนดูความเก่าของวัตถุมงคล ประเภทมีดหมอเป็นจะรู้ว่าเล่มนี้เก่ามากๆนะครับ เก่าธรรมชาติ ไม่ได้เกิดจากการ จงใจทำให้เก่า หากท่านใดชอบ มีดหมอหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ ก็โทรมาสอบถามผมได้เลย หากท่านใดยังไม่รู้ประวัติของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ จะรู้ว่าท่านก็เป็นหนึ่งพระเกจิที่มีชื่อเสียง เหมือนกัน แล้วก็ วัตถุมงคลของท่านโดยเฉพาะประเภทมีดหมอก็เป็นที่นิยมเล่นหากันไม่ได้ต่างจากหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ